อี พี ที่ห้านะคะ ซีซั่นจบแล้วนะคะ แต่ว่า อี พี ที่ห้า พี่กุ้งจะตามต่อตามผลนะคะ ของน้องต่อ จนกว่าน้องจะหาย อย่างที่พี่กุ้งบอกค่ะ สิวอุดตัน กดออกนะคะ จะได้หาย สิวที่ปริมาณมากเม็ด จำนวนเม็ดสิวเยอะๆ เนื้อผิวที่อักเสบ เนื้อผิวที่แดง สิวแบบนี้พี่กุ้งกดสิวไม่แนะนำให้กดเองนะคะ เพราะว่าถ้าเรากดเองแล้วออกไม่เป็น มันจะเพิ่มปริมาณการอักเสบ เพิ่มปริมาณรอย ทำให้เวลาที่เราต้องดูแลจริงจัง จะหายช้านะคะ ถ้าใครเป็นอยู่ขอให้รีบคิดถึงเรา พี่กุ้งกดสิวนะคะ มีลูกศิษย์พี่กุ้ง พร้อมกดออกให้ ด้วยเทคนิคพี่กุ้งกดสิวแบบนี้เลยค่ะการที่เรากดออกได้ วางไม้แล้วกด ไม่ใช่กดง่ายๆ แต่ต้องรู้เทคนิคและวิธีการ ไหวไหมลูก ได้แล้วนะ น้องเริ่มเจ็บแล้ว ตรงนี้ก็เสร็จแล้วลูก ให้กำลังใจกันนะคะ เดี๋ยวดูก่อนหลังจากที่เราเคลียร์สิวเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมนะคะ เช็ดทำความสะอาดผิว ด้วยน้ำตกผักเอนไซม์พืชเช็ดทำความสะอาดผิวค่ะ มาร์กลดเชื้อสิวด้วยตัวละลายหัวสิวทำให้หัวสิวรวมและกดได้ง่าย มาร์กลดแดงของผิวด้วยอโรด้วยมาร์กสาหร่ายลดสิวนะคะ ช่วยในเรื่องของสมานผิวสร้างการเกิดสิวใหม่ลดการแดงการอักเสบของผิวค่ะ ทาครีมยางรบนะคะ ปกป้องผิวไม่ทิ้งรอยช้ำรอยจ้ำม่วงในในผิว ใช้น้ำโสมแต้มสิวนะคะ สมานผิวเพื่อลดการอักเสบของผิว พี่กุ้งกดสิวแนะนำสี่สหายปราบสิวเลยค่ะ